สวัสดีครับ คลิปนี้เราอยู่ที่สำนักงานชายสามครับ โอ้ อันนี้อู่ใหม่บ่ เพิ่งย้ายมาบ่ โอ้ เพิ่งเข้ามาครั้งแรกนะนี่ ล้างจอดมาแล้วรถเกี่ยว หรือยังมีเกี่ยวอยู่
หมดแล้วครับ
จอดหมดแล้ว โอ้ อันนี้ตัวนี้บ่ที่ปาก 3 เมตร 20 นี่ ไอตัวไหนที่ว่าขาย อ๋อ ไอตัวนู้น 3 เมตร 20 ที่ว่าขาย ตัวไหนเขาไปแล้วบ่ ตัวนี้บ่ โอ้ อันนี้ขายหมดเลยใช่ไหมนี่ โอ้ เกี่ยวเสร็จขายเลย แต่รถไม่ได้ขายนะ ขายแต่ปาก <laughs> เอา พามาดูช่างครับ อันนี้ขยายปากใช่ไหมนี่ รถลูกค้า โอ้ ทำคนเดียวเลยนะ ไอ้ยะ เหมาทำคนเดียวเลย โอ้ รถยังใหม่นะนี่ สีลูกเกลียวยังไม่ลอกเลย 70 จีโปรป่ะ ใช่ไหม น่าจะใช่ เอวารถเกี่ยวซิ่ง รถคนที่ไหนนี่ อยู่แถวศรีณรงค์ป่ะ
อยู่แถวกาบเชิงหรือเปล่า เขามาเมื่อวาน
โอ้ กาบเชิงเลยเนาะ ครับ อ๋อ เอามาขยายปากอย่างเดียว
ครับผม
ก็ตู้เบาตามสูตร ขยายปาก 95 ครับ ก็ใครที่สนใจอยากมาขยาย เอามาได้เลยครับ อู่กำลังโล่งเลย นี่ เอาแมคโครจอดอยู่ไหนนี่ ไม่เห็นแมคโคร
น่าจะเอาไปขุดตอไม้หรือเปล่า
โอ้ ก็ครั้งแรกครับที่ได้เข้ามา บ้านตรวจครับ ศรีณรงค์ สุรินทร์ จบฤดูกาลเรียบร้อยครับ ตัดบัญชีเรียบร้อย ลูกผสมทั้งนั้นเลย 93 ตู้ 120 ปาก 120 โอ้ย น่าจะใหญ่กว่า 120 ตัวนี้ครับ เออ นี่ก็อีกไม่นาน ก็จะได้ขนดินแล้วครับ เอาคอกลงยังเนี่ย โอ้ ยัง โอ้ เดินมาผิดทางนะนี่แฉะ น่าจะเพิ่งล้างรถครับ นี่รถใหม่ครับ เพิ่งออกมาได้ น่าจะยังไม่ถึง 200 ชั่วโมงนะนี่ รถใหม่ครับ แต่ปากนี่ขายไปแล้ว ไม่รู้ลูกค้าเขาเอามาเทิร์นหรือยังไงนี่ ฤดูกาลหน้าน่าจะมีแผนอีกมั้งนี่รถอูนี่ อันนี้คือตัวนี้คือปากของคันนี้นะ เนี่ยเดี๋ยวผมพาไปดูครับ ปากนี้ยังไม่ได้ ผ่านการใช้งานนะเนี่ย นี่ครับปาก93นี่ยังใหม่เลย ยังไม่ได้ผ่านการใช้งานแต่ไม่รู้ว่า จะเอาตัวนี้มาขยายเพิ่มหรือเปล่าเดี๋ยวรอ CM มาครับพอดีเข้ามาไม่เห็น CM รถหล่อรถหล่อ ก็ปกติอูเขาจะอยู่นู่นนะแต่ย้ายมา น่าจะย้ายยังไม่ ย้ายถึงปียังมานี่ถึงปียัง
ยังไม่ถึงแล้วแต่ย้ายมาปีนี้แล้ว
โอ้ อยู่นู่นก็ไม่ได้ทำอะไรแล้ว มันติดทางนั่นแหละเนาะอยู่นั่นเนาะ
ครับ ที่จอดรถไม่ค่อยมีรถเขาเยอะ
70G Pro โอ้รถยังใหม่นะเนี่ย น่าจะ2 ปีได้นะ3 ปีป่ะ
ออกมายัง ไม่ถึง1 ปีเลย
ยังไม่ถึง1 ปี
ครับ
โอ้ โอ้เดิมๆเลยครับเดิมๆยังไม่แต่งเลย อันนี้เดิมของแท้ครับ เพิ่งเอามาเมื่อวาน DC 70นี่รถเดิมก็ประมาณนี้ครับ ในอีกไม่นานก็จะแต่งน่าจะเต็มระบบนะ ขนุนน่าจะเพิ่งล้างเนี่ยนะ นี่พามาดูรถวินครับ ไปหลายพื้นที่เหมือนกันนะเนี่ย โอ้ นี่วิน รถวินชายสามครับ รถใหญ่รถเล็กลากได้หมดเลย ก็หลายคนอาจจะเห็นผลงานแล้วครับ รถวินคันนี้ครับ โอ้สลิงเขายังยาวเลยเนาะ อู้ มาตรฐานเลย ลากได้ถึง100 คันยังฤดูกาลนี้นี่ น่าจะถึง100แล้วมั้ง จมบ่อยเหลือเกิน แค่รถตัวเองก็กี่รอบแล้ว <laughs> ได้จมทุกคันไหมปีนี้นี่หรือว่าจมแต่คันใหญ่เนี่ย
กันเลยครับ
ทุกคันเลยนะ
ครับผม
โอ้
หลายรอบด้วย
จมหลายรอบด้วย ถือว่าใช้งานได้ น่าจะคุ้มแล้วมั้งเนี่ย <laughs> ทำตั้งแต่ปีที่แล้วบ่วินนี่ หรือว่า2 ปีก่อน
นานแล้วครับ
นานแล้วนะ
3-4 ปี
เอ๊ะทำไมช่างเขาลุยกันคนเดียวเนี่ยปกติไม่ใช่ช่างเยอะแล้วอู่นี่นี่
ครับ
หรือว่าเตรียมตัวพักผ่อนก่อนค่อยมาลุยตุ้มเดียวเลย <laughs>
เขายังทำหน้าที่ของเขาอยู่
เอ๊ะดูทรงเหมือนเขาไม่ได้เกี่ยวปีนี้นี่รถเนาะ หรือว่าเขาจอดไว้เฉย
ไม่ครับเขาเกี่ยวเสร็จแล้วเขาก็ล้างเอามานี่เลยครับ
ๆอ๋อเกี่ยวเสร็จล้างเลยแต่ทำไมดูทรงเหมือนรถ
ครับ
ไม่ได้ใช้งานมาเป็นปีเนี่ยนี่ โอ้เขาล้าง มาแล้วมั้ง โอ้ลูกเกลียวนี่ก็ มีประโยชน์หลายอย่างเลยนี่ ลูกเกลียวเก่านี่ทำเสาก็ได้นี่ อันนี้กี่ลูกนี่สองลูกพอดีเลย โอ้ มีประโยชน์หลายอย่างนะลูกเกลียวเนี่ย <laughs> อันนี้เป็นลูกเกลียวเดิมนะ ทำเสาได้ด้วยครับ ตอนนี้ก็ลูกค้ารถลูกค้าเข้ามาแค่คันเดียว ก็น่าจะตามมาอีกหลายคันอยู่ โอ้สวัสดีครับผม โอ้ นี่ เท่าแก่ชายสามครับ วันนี้มาบุกถึงโกดังเลย ครั้งแรกเลยครับที่ได้เข้ามา โอ้นี่ที่ทำสีครับ โซนทำสีก็อยู่ฝั่งนี้ครับ อู่ก็ไม่ใช่ เล็กๆนะใหญ่อยู่นะเนี่ยอู่นี่ครับ โอ้นี่ลูกเกลียว ยังไม่ได้ใส่เกลียว ตัวนี้น่าจะเป็นของ70มั้งเนี่ย มี70มี105ลูกเกลียวเลด โอ้นี่งาแต่งครับ เขาเรียกงาอะไรงาทรงเชงบ่ โอ้ สวยด้วยนี่ นี่เลยมีโลโก้อู่ด้วยครับ มีทุกรุ่นนะใครอยากได้ ก็สั่งทำครับมีทุกรุ่นทุกยี่ห้อ เขาเรียกงา อะไรน่าจะงาทรงเชงละมั้ง <laughs> งาทรงเชงครับ
ยังไม่ฟื้น
เอาแล้วแมคโครอยู่ไหนครับ
โกไปรื้อบ้านไฟไหม้
พระจันทร์ป่ะ
อยู่นี้
อยู่นี่
บ้านตูก็ไฟไหม้เหมือนกันประมาณ 3-4 วันที่แล้ว
นี่เมื่อเช้าก็ไหม้อยู่นี่
ที่เรือตอนสไลด์
บ้านพระจันทร์นี่ เมื่อเช้าก็ไหม้อยู่นี่
ก็ คนละโซนละ
โอ
อัน้นั้นน่าจะ
โอ้ไฟไหม้บ่อยแท้
ลมแรงเนาะแป๊บเดียวเนาะ
อันนี้เพิ่งมาแค่คันเดียวใช่ไหมครับรถบ้านเนี่ย
มา 2-3 เราจะว่าเคไปออกไปแล้ว
ปากตัวนี้ก็ได้ขายไหมคันนี้
นี่ไว้ก่อน
เอาไว้ก่อนป่ะ
ลูกค้ากูแต่มาเย่าอยู่
แล้วฤดูกาลหน้าจะขยายเท่าไหร่อีกคันใหม่นั่นน่ะ
ผมเป็นความลับแล้วกัน
เอา4 เมตรเลยบ่
ขอเป็นความลับแล้ว
รถอู่มันต้องสุดนะน่าจะ ใหญ่กว่าปีนี้นะเดี๋ยวรอติดตามชมครับ เดี๋ยวจะมาอัปเดตให้ชมอีก ทีหนึ่ง เนี่ยคันนี้ ปีหน้าน่าจะเด็ดแน่นอนครับ เอาวินตัวนี้ของลูกค้าบ่ครับนี่
บอกแล้วลูกค้าไม่เอา
อันนี้ของอู่ ตัวเหมือนเท่ากันเลยบ่
เล็กกว่า
โอ้
ค้าขอใช้เล็ก
โอ้มันเป็นไอ้ เฟืองท้ายเนาะ รถเล็กรถใหญ่ก็ลากได้หมดเนาะ สลิงกี่เมตรครับนี่
ตัวนี้50
50 เมตรเลยเท่ากันกับตัวนู้นเนาะ
อันนั้น30
อันนั้น30
เยอะไม่ดีหรอกมันทับ
คือรับทำเลยใช่ไหมตัวนี้ ใครสนใจก็
ก็ที่เดียวในไทย ในเจ้าเดียวในไทย
เนอะเจ้าเดียวในไทย อันนี้นะ
คิดคน คือคนอื่นเขามีแต่รถใหญ่ไงแต่เราใช้กับรถไถ
เออเนาะตอนที่ไปลาก ก็เห็นเป็นรถไถยืน โอ้คิดเองทำเองเลย
ตัวเองจมบ่อยไง
แค่รถอูก็จมกี่หลุมแล้วนี่
ทำใช้เอง ทำใช้เองนี่แหละแล้วลูกค้าเห็นอยากได้
คันนี้ก็ไปลากทั่วเลยใช่ไหมในฤดูกาลเมื่อกี้นี่ ไปทั่วอำเภอเลยมั้ง
ไปยันอุบล
อุบลก็ไป ป๊อด
ทะลุอุบลเลย
โอ้ แค่ เนี่ยแค่วินก็เหลือๆแล้วครับเงิน <laughs> เหลือๆแล้วไม่ต้องมีหรอกรถเกี่ยวเอาแค่วินเนี่ยเอามาอีกสัก 2-3 คันเนี่ย
มันลงทุนสูงสลิงก็ 4-5 หมื่นแล้วอะ สลิงอยู่400 เมตรอะ
อันนี้ที่ว่ามา turn ใช่ไหมครับ
มา turn เอาตัว3 ยี่ไป
โอ้ อันนี้3 เมตรป่ะ
ตัวนี้มันปาก105ปากแท้
ปาก105แล้วทำไมดูใหญ่จัง
แต่ติดจองแล้วเพิ่งลงเมื่อเช้า
นี่เหรอ
ติดจองแล้ว
ติดจองเรียบร้อย แต่ตัวนี้ก็เขามา turn เหมือนกัน
เอามาฝากขายแล้วก็เอาเงินที่ขายได้ไปสมทบสร้างตังค์ใหม่
โอ้ แล้วคันนั้นล่ะ แผนยังไงต่อ
อยู่เฉยๆก่อนนะ
เอาอันนั้นอยู่เฉยๆก่อน โอ้
เดี๋ยวจะไม่มีเวลาทำรถตัวเอง
<laughs>
ปีที่แล้วก็เอาจน
เออ
เกือบไม่ได้เกี่ยวข้าว
สุดทุกคันนะรถอู่นี่ครับ ธรรมดาไม่ได้ <laughs> มีแต่ลูกผสมครับ
ทีเด็ดก็10 ล้อแหละ
ฤดูกาลหน้าไม่ใช่จะเอามาอีกคันหนึ่งแล้วมั้งนี่ เป็นสี่คัน
ไม่แน่
เนาะ สามคันมันดูยังน้อย มันต้องเอาอีกคันหนึ่ง
บ้า
<laughs>
เบื่อเบื่องานดิวลับอ่ะ
เออ
พากันก่อนลงงานก็พากันตั้งราคา700งานหมดแล้ว
170 ชั่วโมง ตอนแรกนึกว่าจะถึง200นะ <laughs> ไม่ถึงครับ
ข้าวหมดก่อน
ข้าวหมดก่อน อุ๊บฤดูกาลนี้เร็วเนาะ แป๊บเดียว
170 ชั่วโมงได้อยู่400กว่าไร่
โอ้ สี่
170 ชั่วโมง
เฉพาะคันนี้นะ400กว่าไร่
ก็170 ชั่วโมง
170 ชั่วโมง400กว่าไร่ก็ไม่ใช่ธรรมดาเด้ อ่ะไว้ชมต่อกันคลิปหน้ากันแล้วกันครับ วันนี้มาอัปเดต ให้ชมแค่นี้ก่อน เดี๋ยวจะมีที่เด็ดแน่นอนครับ เดี๋ยวจะมาอัปเดตให้ชมครับสวัสดีครับ